สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะ สิบเอ็ดโมง สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรฮะ เราต้องเปิดเกมที่เรารักมาดูฮะว่าวันนี้เขาจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เราเสียตังค์ไหมนะ ก็คือกิจกรรมนี้คือการสุ่มสกิน S Dreamer ของ Hero ลาวิว นะครับ กิจกรรมเนี่ยเขามีเวลาให้เราหาเงินประมาณ สอง อาทิตย์นะ แปลว่าเราต้องหาไอ Dimension Breaker ต่อ แล้วเราก็ต้องมาหา S Dreamer ลาวิว ต่อนะฮะ แหม จัดกันเต็มๆนะ โอเค เราไปดูตัวกิจกรรมกันเลยครับ แต่ว่าผมจะบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้สุ่มให้ดูอยู่แล้ว เดี๋ยวแต่ว่าจะมี มีการรีวิวเอฟเฟกต์ให้ดูอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่าสกินนี้ผมมีแล้วฮะ แล้วก็พยายามตามหา ไอ ดี ที่จะสุ่มนะ เออ ทุกคนถ้าเกิดว่ามีแบบกิจกรรมจะเข้าอะไรอย่างเงี้ย ติดต่อผมมาได้นะ เดี๋ยวผมเอา ไอ ดี มาสุ่มโชว์ได้ ผมมีค่ายืม ไอ ดี ให้นะ ประมาณ สองร้อย บาทนะ สำหรับ ไอ ดี ที่ผมยืมมาสุ่มโชว์นะ ยังไงก็ถ้าอยากได้ส่วนลด สองร้อย บาทนะ เอา ไอ ดี มาให้ผมยืมสุ่มโชว์นะครับ โอเค อ่ะ ตัดเข้ามาในหน้ากิจกรรมเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยมันจะให้เราเลือกของรางวัลใหญ่นะครับ ซึ่งผมมีสกินอยู่แล้ว มันก็เลยให้เลือกรางวัลใหญ่เป็นลูกแก้วแดงนะ <laughs> โอ้โห ลูกแก้วแดงเอามาทำไมเพื่อน เอาลูกแก้วทอง หกสิบ ลูกยังจะดีนะ ก็ไม่ดีอะฮะ อ่ะ โอเค แล้วก็ดูตรงซ้ายบนนะครับ มันมีร้านแลกรางวัลนะ ก็จะมีตัวท่าเต้นของ S Dreamer ให้แลกนะครับ หรือว่าใครที่แบบมีคัมภีร์ มีแบบของครบอยู่แล้วก็มาแลกคัมภีร์ขั้นสูงได้นะ ส่วนลูกแก้วเนี่ยผมว่ามันคือเลอะเทอะนะครับ โอเค เรามาอ่านกติกา แต่ว่าเนี้ยมันคล้ายๆไอรินะครับ แต่ว่ามันเหมือนลดจาก เก้า เป็น เจ็ด นะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจราคานะ ซึ่งถ้าผมรู้ราคาที่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ตรงพินคอมเมนต์นะครับ ว่าประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าเดาว่ามันจะประมาณแบบ สี่พัน นะ ผมว่ากิจกรรมนี้นะ นี่ อันนี้ก็คือถ้าใช้ เจ็ด ดาวจะได้แลกสกินนี่ แบบสุ่ม สุ่มรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับ แลกรางวัลได้ แต่ก็คือถ้าจะเอาก็ต้อง เจ็ด ดาวแหละทุกคน หก ดาวมันก็เกือบ เจ็ด แล้วอะใช่ไหมอะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดมาให้ดูก่อนหนึ่งคูปองขำๆนะ ก็คือขอให้มันได้ สาม ดาวเลยนะ จบๆไปนะ หลักๆ อ่ะ เนี่ย มันก็เอาเกลือมาให้ โอเค หนึ่งคูปองได้คัมภีร์ขั้นสูง หนึ่งอันก็โอเคนะ อ่ะ แล้วก็มีอะไรแลกได้ <laughs> จบเลยฮะ ไอ้หนึ่งดาวนะ ถ้าเกิดแลกรางวัลก็แลกนะ แล้วก็มันจะมีการสุ่มสองประเภทนะทุกคน คือสุ่มแบบปกติกับสุ่มคือไอ้ดาวเนี่ยไม่ลด คือยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ก็ต้องสุ่มแบบ คือช่วงแรกๆ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ดาวแรกเนี่ย อัปเกรดแบบปกติได้ แต่ว่าผมจะบอกว่าตั้งแต่ สาม ดาวขึ้นไปเนี่ย คุณต้องเสริมเกราะให้มันละ แล้วการเสริมเกราะในดาวเยอะเนี่ย มันก็จะใช้คูปองเยอะตามไปด้วยนะ ซึ่ง ผมก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ แต่ผมเดาว่าประมาณ สาม สี่พันอะเต็มแบบเกลือๆเลยนะ สี่พัน แต่ว่ากำลังจะบอกว่าตอนที่ S Dreamer มาครั้งแรกอะมันประมาณ สามพัน กว่านะ สามพันหกร้อย อะไรเงี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สามพันสองร้อย ถึง สามพันหกร้อย ซึ่งแก่แล้วก็เลอะเลือนนะ ก็ทุกคนก็ไปโดนกันได้นะครับ โอเค หลังจากอธิบายกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาถึงขั้นตอนของการรีวิวเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเที่ยงเนี่ย เดี๋ยวผมผมตัดคลิปไอตัว ลาวิว S Dreamer เรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะลงให้ทุกคนดูนะครับ เป็นคลิปรีวิว skin นะ
My turn to shine.
เดี๋ยวขอไปพากย์ก่อนตอนเที่ยงนะ ผมตัดไว้เมื่อคืน นี่โดดงานมา สิบนาทีเพื่อมาทำนะ นี่อันนี้ก็เป็นซีนเปิดตัวนะฮะ เหมือนเสียงมันหายไปนิดนึงนะทุกคน ปกติมันจะเป็น one two three นะฮะ เหมือนมันเอา มันรีมูฟเสียงตรงนี้ออกนะ เฮ้ย ได้ไงวะ โอ้ยคารีน่าไม่ไหวนะ แล้วก็โมเดลเนี่ย เอาจริงๆ ตัว main ต้องจัด มันกึ่งกึ่ง Dimension Breaker เลย มันแค่ไม่เปลี่ยนตัว เอฟเฟกต์ต่างๆในเกมนะ เช่นป้อม เช่น creep อะไรเงี้ย แต่ว่าความสวยมันคือระดับนั้นเลยทุกคน ระดับเขาเรียกว่าอะไรอะ Dimension Breaker เลยจริง ต้องคนไม่ต้องไม่พลาดนะ นี่ มันก็จะปล่อยเป็น มันก็คือเป็นแนวสตรีมเมอร์เนาะ นี่ กดปุ๊บมี pop-up ขึ้นนะฮะ นี่ฉันคือลาวิวเองชัดกับฉันสิ นี่
You won't get me.
อัน นี้ก็คือ skill สองฮะ skill กันซีซีนะ ออกมาเป็นรูปอะไรยังไงก็ไม่รู้นะ เป็นเหมือน ปลาฉลาม
You won't get me.
นะ โอเค แล้วก็การปล่อยอะไรออกไปไม่รู้
How about a finisher?
ปล่อยแท่งเกมนะ ไปโดนเทรนนะฮะ
Game over!
โอเค การโจมตีธรรมดานะ ก็เป็น กระสุนสีฟ้าๆนะครับ ถ้าติด passive มันจะเป็นไง อ๋อ ถ้าติด passive สีส้ม
Text bubble.
แล้วก็กด skill หนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเหมือน เออการ์ตูนการ์ตูนออกมานะ โอเค passive สีส้ม เดี๋ยวรอให้ passive หายนิดนึงนะ ฮะเดี๋ยวไปยิงตัวอื่น
Have you read Zada's horror stories?
มั่ง
I highly recommend them.
กด อ๋อกด skill เนี่ยมันจะเป็นตัวการ์ตูนเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็น passive ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นสีส้ม ถ้าเป็นกระสุนเดี่ยวก็จะเป็นสีแดงนะ เป็นการแยกกระสุนนะ อ่ะเรามาดูส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ
Finisher.
นั่นก็คือท่า warp ของเรานั่นเอง นี่นั่งยานนะฮะ
Mini game.
แล้วก็มีแบบฮาโลแกรมนะ ขึ้นมารอบๆนะครับ แล้วก็ warp ขึ้นมาแล้วก็ลงมานะครับ สวยทุก คน
I love listening to Florentino's music while I'm playing.
แล้วก็ ถึงมันจะไม่ tier S มากนะ
It gets me so
แต่ว่าผมว่าในระบบทีมอ่ะมันก็เก่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเปิด fight ระยะไกลนะ ก็ใครเป็นตัว main หรือว่า
Get me.
สายสะสมก็ไม่ควรพลาดครับ เพราะว่ากว่ามันจะวนกลับมาอีกทีนะ อย่ามาเดี๋ยวไปงองแงกาลีน่าอีก นะทุกคน
This is like target practice.
โอเคยังไงก็วันนี้ก็จบแล้วฮะ ถ้า อ่าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับถามถามว่าทำไมต้องกดไลค์กดไลค์เพื่อที่เราจะได้วนกลับมาเจอกันอีกนะครับ เพราะว่าเวลาผมอัพคลิปอะไรเนี่ยอย่างน้อยคุณก็เคยไลค์คลิปผมมันจะ และคอมเมนต์มาให้คุณดูอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับกด Subscribe นะครับเป็นการสนับสนุนผมทางอ้อมนะ เวลามี Subscribe เยอะเขาก็จะแนะนำคนที่ชอบ ROV เหมือนกันได้เยอะขึ้นนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สำหรับกดแชร์เนี่ยคือเป็นประโยชน์กับผมมากครับ คือให้เพื่อนๆคุณได้รู้นะว่ามีช่อง ROV ของผมอยู่ในโลกใบนี้นะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าอยากสนับสนุนกันก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ